MissionToTheMoonPodcast.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แท็บ
สวัสดีครับอ้ำวันนี้มาคุยเรื่องอะไรครับ
ครับ วันนี้นะครับคุยเรื่องเทคนิคการตลาดพี่แท็บ
อืม
โดยหลักจิตวิทยา
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยสนุกผมว่าสนุกแน่นอน
อืม
นะครับเป็น Social Proof
ครับ
รูปแบบหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมันมีณตอนที่อัดที่พี่แท็บอัดเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบเคสของคุณโซโลมอนแอสนะครับการทำ
อืม ครับ
ทดลองต่างๆนานานะครับที่ทำให้เห็นว่าสรุปกล่าวโดยสรุปละกันนะครับ
อืม
บางทีอ่ะมันจะมี choice ให้เราเลือก2 3 4
อืม
แต่ว่าคนส่วนมากไม่ได้เลือกอันที่มันถูกต้องจริงๆ
อ่า
กลับไปเลือกบางอันที่มันมีการแห่กันไปเลือก
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหมือนข้อสันนิษฐานอย่างหนึ่งของมนุษย์
อืม
ว่ามนุษย์เองเนี่ย มีความคล้อยตามกันอย่างง่ายดาย
ใช่เล่าการทดลองนี้ให้ฟังนิดนึงหลายท่านอาจจะเคยฟังมาบ้างแล้วนะครับ
อืม ครับ
ก็คือเขาเอา เขาตีเส้นอะนะแล้วก็เห็นแล้วก็ไอ้เส้นเนี่ยมันก็มีความสั้นยาวไม่เท่ากันถูกไหมฮะทีนี้มันก็เห็นชัดอยู่แล้วว่ามีเส้นหนึ่งอ่ะมันสั้นกว่าอันอื่นแน่ๆอยู่แล้วโดยที่ไม่ได้เป็นหลอกด้วยนะคือเห็นชัดเลยว่าสั้นกว่า
ครับ ครับ ครับ
แต่พอไปถาม สมมุติว่าเอาคนเข้าไป5คนใช่ไหม
อืม
แล้วก็ถามว่าเส้นไหนสั้นที่สุดนะฮะ
อืม
คนอีก4คนเป็นหน้าม้าแล้วมี 1คนที่เป็นตัว
อืม
subject เนี่ย
อืม
ไอ้หน้าม้าเนี่ยดันตอบว่าไอ้เส้นที่อาจจะเป็นเส้นกลางสั้นที่สุด
อืม
ซึ่งคนที่เป็น subject ก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันผิดนี่หว่าแต่ว่าเนื่องจากมันมีคนตอบตั้ง4คนน่ะ
อืม
ไอ้คนนั้นก็เลยตัดสินใจตอบตามคนอื่นที่อยู่ในห้องไปด้วยทั้งนั้นที่จริงๆรู้อยู่กับใจว่ามันผิดชัดๆ
อืมอืมอืม
เนี่ยคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า social proof
เห็นบ่อยมาก
อืม
ผมเห็นบ่อยมากในการตอบคำถามอ่ะอย่างเช่นแบบ
อ่า
Live MDR อะไรอย่างเงี้ยก็ได้คือบางทีเนี่ยบางหรือว่าจะเป็นการ CF ของต่างๆนานาบางทีแบบคำตอบหนึ่งอ่ะที่มาแบบประมาณ3-4อันต่อเนื่องกันอ่ะก็จะมีคนตอบตามแบบนั้นเยอะมากอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ อันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆเลยของมนุษย์เหตุผลฮะมันมีเหตุผลอธิบายทางจิตวิทยาด้วยนะเหตุผลก็เพราะว่า
อืม อืม
เราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมคำว่าสัตว์สังคมมันแปลว่าแบบนี้ฮะมันแปลว่า ถ้าเราไม่มีสังคมหรือเราไม่อยู่ในสังคมเนี่ยเราอาจจะไม่รอด
ครับ โอ
อันนี้มันย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ในยุคอดีตกาลเลยนะ
้ ครับผม
ในยุคอดีตกาลเนี่ยตั้งแต่สมัยมีมนุษย์มาเมื่อ 7-8 หมื่นปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เราเนี่ยลองคิดดูสิว่าสมัยนั้นน่ะถ้าเราอยู่คนเดียวอะตายแง่ต้องโดนสิงโตกินแน่ๆถูกไหมฮะ
ครับ ครับ เออเราอยู่ช่วงกลางของห่วงโซ่อาหารน่ะเออ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเดียวที่เราจะรอดคือเราไปล่าสัตว์ได้ด้วยแล้วเราก็ไม่ถูกสัตว์อื่นกินด้วยเนี่ยก็คือเราต้องอยู่กันเยอะๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์จึงเป็นสัตว์สังคมด้วยเหตุผลนี้เลยนะ
ครับ อืม อืม <chuckles> เพื่อการอยู่รอด
เพื่อการอยู่รอดจริงๆเลยนะครับ
อืมอืมๆ
ซึ่งมันก็มาถึงจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่เนี่ยนะ
อืมอืม
หนึ่งในการอยู่ในสังคมร่วมกับคนอื่นก็คือ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเห็นแตกต่างจากชาวบ้านเขาหมดตลอดเวลา คนก็อาจจะเตะเราจากเผ่าไปได้ถูกไหมในอดีตนะ
อยู่ยากอยู่ยาก <chuckles> ใช่ๆ
เพราะฉะนั้นก็คือว่าทำให้คนเนี่ยมีแนวโน้ม
ครับ
จะคล้อยตามสังคมส่วนใหญ่
โอ้ครับน่าสนใจ
นะอันนี้คือคำอธิบายเนาะ
น่าสนใจมาก
ทีนี้ นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยความซับซ้อนมันต่างกันเยอะมากละใช่ไหมในชีวิตมนุษย์มันไม่ได้เราไม่ได้ต้องหนีสิงโตอีกต่อไปแล้ว
อืม อืม
แล้วเราก็ไม่ได้ล่าสัตว์แบบเดิมอีกต่อไปแล้วเราไปซื้อของในตลาดแล้ว
ครับอืม
ใช่ไหมครับแต่ว่า อันเนี้ยมันก็ยังฝังอยู่ ในสมองของมนุษย์นะครับ
มันอยู่ใน DNA แหละผมว่าเรื่องของความเห็นต่างก็ยังอยู่เป็นเรื่องที่คนมนุษย์ยังถกเถียงกันอยู่ถึงปัจจุบัน
อืม ใช่ถูกต้อง
ไม่ว่าจะนานแค่ไหนนะครับอืม
Social Proof เนี่ย มี
ครับ
วันนี้จะคุยนะ5จริงมันมีเยอะแต่ว่าเราจะคุยสัก5อันละกันที่มันถูกนำมาใช้ในเรื่องของ
อืม อยู่การตลาด
เกี่ยวกับการตลาดนะครับเกี่ยวกับการตลาดเกี่ยวกับการขายของว่างั้นเถอะนะฮะ
อืมอืม ครับผม
อันแรกเนี่ยเห็นบ่อยสุด
<laughs> ครับ อืม
ก็คือการให้ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าข้อมูล
ครับ
ทางวิชาการเนี่ยมาสร้างความน่าเชื่อถือนะครับอันนี้ก็จะเป็นการใช้
อืมอืม
KOL
ครับ
นะครับหรือว่าการใช้คนที่เขามีอิทธิพล ในคนกลุ่มนั้นนะคือพูดง่ายๆว่ามีแฟนเบสอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ อืม
พูดถึง
อืมอืม
นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบการทำการตลาดที่ ใช้กันเยอะมากอยู่หนึ่ง
ใช่ครับ ขยายความครับ KOL ก็คือ Key Opinion Leader ก็อย่างที่พี่แท็บบอกแหละ
อืม
คนที่มีความน่าเชื่อถือมีองค์ความรู้ แล้วก็เป็นมี
อืม
fan base อยู่
ใช่
นะครับที่สามารถพูดบางอย่างแล้วทำให้คนอะคล้อยตาม
อืม
ไปได้นะครับ แล้วคนพวกนี้เนี่ยจะ มีความรู้เฉพาะด้าน
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ซึ่งอาจจะเป็นคนหรืออาจจะเป็นไม่ได้เป็นคน
มีเดียก็ได้เป็น
เป็น media ก็ได้นะครับเป็น media ก็ได้อย่างเช่น
อะไรอย่างนั้นนะครับอืมอืม
media รีวิวอาหารของบ้านเราคือวงในนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เจอกับตัวเองไหมครับเรื่องแบบเวลาเปิดแล้วแบบอยากกินอะไรอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อืมอืม
เจอบ่อยหรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือ
อืม
BKK เมนูนี้พี่ก็ชอบเหมือนกัน
ครับ
ก็จะเป็นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า ร้านที่เขาแนะนำมามันน่าจะต้องอร่อยนะเลยนะบี
แน่ๆเลย
อะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่ใช่ครับ
หรือว่าในอย่างจริงๆบล็อกเกอร์ต่างๆเนี่ยก็เป็นแบบนี้หมดทั้งสิ้นนะครับเราก็จะถ้าเราอยากจะรู้เรื่องนี้
อืมอืมอืม ครับ
เราก็จะไปหาคนเนี้ยจะไป
อืม จะติดตามเขาอืมอืม
ติดตามเขาในเพจอะไรก็แล้วแต่ นะครับซึ่ง มันก็ทำให้ความน่าเชื่อถือของที่เขาพูดถึงอ่ะมันสูงขึ้นด้วย
อืม มันสูงขึ้นจริงๆอ่ะก่อนที่จะมาเป็น KOL อ่ะเขาก็ต้องสร้าง identity ของตัวเองก่อน
ใช่ใช่ใช่
อืมทุกทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมีเดียหรือว่าจะเป็นคนเองเนี่ย
ถูก
เขาก็จะพยายาม ผมเรียกเทคนิคนี้ว่าการแบบเคลมบางคำมาใช้เป็นแบบว่ารูปแบบการตลาดการขาย
อืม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  อ่า
แต่ว่ามันจะยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อ KOL คนนั้นเป็นคนที่รู้จริง
ถูกต้องถูกต้อง
มันจะมีบางคนที่โดนเขาเรียกว่าโดนแหก
โดนแหก
เพราะว่าไม่รู้จริงอะไรเงี้ยครับอืม
ใช่ เอายกตัวอย่างคนที่เรายกมาเป็นเคสเนี่ยก็คือพี่หนอมจริงๆจริงๆเขาเป็นน้องพี่แต่ว่าหนอมก็เคยมาออกรายการ
ครับ อืม
Mission นะครับแท็กบักหนอมนะ
ครับ อืม
ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีอะเพราะว่าเขาทำงานอยู่กรมสรรพากรมาก่อนหน้านี้
ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็รู้แล้วก็สามารถอธิบายเรื่องภาษีที่มันยากๆอ่ะให้คนทั่วไปเข้าใจง่ายนะครับ
ให้มันง่ายใช่ครับเอออันนี้เป็นเทคนิคที่ผมว่าโอเคแบบเก่งมากเลยครับ
แล้วเขาก็อยู่ในวงการมานานมากนะครับปัจจุบันนี้ลาออกจากราชการมาแล้วนะครับก็มาทำงานนี่แหละก็เป็นฟรีแลนซ์นะครับปีทำงานส่วนตัวเนี่ย
อืม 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 อืมอืม อืม
ก็ยังคงเหมือนเดิม
ครับ
นะเข้าใจอธิบายเรื่องภาษีสามารถให้คำปรึกษาเรื่องภาษีได้
ใช่ครับอืม
นะครับแล้วเวลาหนอมาพูดเรื่องภาษีเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เข้าใจง่ายดี
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้แค่รู้ลึกนะแต่เขาสามารถอธิบายได้ด้วยนะครับในกรณีของหนอมเนี่ยอาจจะพิเศษนิดนึงเพราะว่า
ครับ ใช่ครับ
ไม่ค่อยได้มีคนที่ทำแบบนี้ได้เยอะๆสักเท่าไหร่
อืม
อีกกลุ่มนึงที่เราเห็นเยอะคือกลุ่มของ
อืม
ผู้รู้ด้านกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมครับ
ก็เป็นอีกเรื่องที่ซับซ้อนมากคนทั่วไปก็รู้สึกว่าโอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบฟังงงมากเวลาใครอธิบายเรื่องกฎหมายเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันยากแต่มันก็จะมีบางคนน่ะ
ใช่ๆ อืม
ที่พูดที่มันง่ายลงได้
มันย่อยออกมา
นะครับ
อืมๆ
หรือว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องการเงินอย่างเงี้ยพี่หนุ่มมันนี่โค้ชก็เป็นอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับอืม
นะฮะ คนแนะนำเรื่องการเงินมีเยอะมากแต่ตัวจริงมีน้อยอย่างที่อ้ำบอกเนี่ยพี่หนุ่มเป็นคนที่พิสูจน์มาแล้วว่า
อืมๆ
เฮ้ย ทุกอย่างที่เขาพูดเนี่ยเขารู้เรื่องจริงเขาไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่พูด
อืมๆ ครับ
นะฮะ
อืม
อืม
จริงๆฐาน base แฟนของคนที่เป็น KOL ที่แน่นๆเนี่ยผมว่าก็คือการถูกพิสูจน์มา
อืม ใช่
จากหลายโจทย์หลายรูปแบบแล้วว่าเขาเป็นตัวจริง
ใช่ มันจะต้องมีทัวร์ลงบ้างอะไรบ้างระหว่างทางอะนะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าในที่สุดแล้วก็จะรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ใช้ได้ของจริงนะครับ
<laughs> ครับ คนนี้ใช่อืมๆเราก็จะตาม
ซึ่งในยุคนี้เนี่ยก็จะเหลือเนี่ยคนที่เป็นของจริงๆเนี่ยอยู่ ก็จะยังอยู่ได้นะครับ
อืม ใช่ครับใช่ครับ
อันนั้นคือ KOL นะคือมีความรู้เฉพาะด้านอันที่สองเนี่ยเราเรียกว่า
KOL อืม
influencer
โอ้
ซึ่งบางทีคนก็จะเรียกสลับกันไปอะนะแต่จริงไม่เหมือนกันนะฮะไม่เหมือนกันไม่เหมือนยังไงฮะ
ใช่ใช่ครับ ไม่เหมือนไม่เหมือน คือจริงๆแล้วอะ KOL อย่างที่บอกไปคือคนที่มีความรู้เฉพาะด้านใช่ไหมครับแต่
อืม
Influencer อาจจะไม่จำเป็นแต่เป็นไลฟ์สไตล์ที่เขาทำอยู่
อ่า ใช่
นะครับเป็นคนดังคนมีอิทธิพลในสังคมในสื่อโซเชียลมีเดีย
อืม
ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ก็ได้หรือว่ามีไลฟ์สไตล์ที่
อ่า
match กับของบางอย่างแล้วเอาออกมา present ออกมาในภาพลักษณ์ที่มัน positive แล้วคนน่ะอยากทำตามยกตัวอย่างไหมอย่างเช่นคุณญาญ่าก็ได้อะ
อืม อ่ายา
ซื้อต้นไม้ <chuckles> อืม
คุณยาย่าซื้อต้นไม้ ก็คุณชมพู่
<coughs> อา
ผู้นำแฟชั่น
ครับ
ใช่ไหม ซึ่ง อินฟลูเอนเซอร์หลายคนก็เป็นดาราบางคนก็ไม่ใช่บางคนก็เป็น
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันสลับกันหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็คือคนที่มีชื่อเสียง
อืม
คนที่มีคนติดตามเยอะคนที่รู้สึกว่าบางทีเขาไม่ได้ทำอะไรที่เป็นอะไรแปลกประหลาดนะแต่ว่าเรารู้สึกว่า
อืม
คนนี้น่าดูจังเลยอะแต่งตัวสวยชอบดูนะฮะในอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย
อืมๆ อืม
เราจะเห็นแพลตฟอร์มที่เขาใช้เยอะก็คือ IG เนาะใช่ไหมสำหรับเมืองไทยนะก็คือเราก็รู้สึกว่าการได้ดูรูปจากคนเนี้ยมันช่างแบ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ อืม
บดูแล้วมัน
บางทีก็ inspire บางทีก็เฮ้ยอยากมีไลฟ์สไตล์เหมือนเขาจังเลย
inspire ดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ใช่
นะครับ
ซึ่งเนี่ยคนอันเนี้ยเขาก็
อืม
จะสามารถที่จะพูดถึง product หรือพูดถึงอะไรแล้วคนก็อยากใช้ตามได้
อืม อืมๆจริงๆจริงๆ Influencer ผมว่าเขาก็มีเทคนิคการพูดอยู่นะ
จะ ใช่ใช่
ในรูปแบบของตัวเองด้วย
อืม
แล้วเป็นเหมือนเป็นสูตรสำเร็จทางการตลาดอีกรูปแบบหนึ่งอะ
ใช่ใช่
Influencer เนี่ยครับ
และอินฟลูเอนเซอร์หลายคนก็มีความรู้ในเรื่องที่เขาพูดเยอะเหมือนกันเช่นกันนะก็จะ
ใช่ๆ
cross นิดๆกับความเป็น KOL ได้เหมือนกันนะ
อืมๆ
ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นใครคนไหนนะครับ
ใช่ครับผมมีเคสหนึ่งผมชอบมากเป็นโฆษณา
อืม
ที่ผมเชื่อว่าคนในโซเชียลมีเดียรู้จักกันดีนะครับ
ครับ
tagline ที่พูดว่าอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีของคุณบุ๋มปนัดดา
อืม โอเคโอเค
คือ
ทุกคนคุ้นเคยดี
ใช่ครับเป็นผมว่าผมให้เป็น
ครับ
super influencer เลย
อืมอืมอืม
มันทำให้แบบบริษัทเนี่ยพาพินโยกรุ๊ปเนี่ย หรือว่าที่ขายตัวสบู่เบนเน็ตเนี่ย ยอดขายแบบพุ่งทลายมากครับเพราะว่า
ขายปีเป็นพันล้านสบู่เบนเน็ตเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าคนอ่ะนึกณบางทีบางคนที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องแบรนด์คิดว่าคุณบุ๋มเป็นเจ้าของแบรนด์
อ่า
เออ แบบภาพลักษณ์ของคุณบุ๋มเองอ่ะก็เป็นทั้งเหมือนเป็นทั้ง KOL กึ่งอินฟลูเอนเซอร์ด้วย
อืม
เป็นคนที่น่าเชื่อถือแล้วก็เป็นคนที่มีคนติดตามมี fanbase เยอะนะครับ
อืม
แล้วการแนะนำ tagline จากแบบคุณบุ๋มแบบเนี้ยมันทำให้แบบสินค้าน่าสนใจ
อืมครับ อันที่สามก็คือ ใช้ ปริมาณของการรีวิวเยอะๆนะฮะซึ่ง
อืม
มันก็เป็นอารมณ์แบบใช้ดีแล้วเลยมาเล่าให้ฟัง
ใช้ดีบอกต่อ
นะฮะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยจะบอกว่าเป็นของที่คนค่อนข้างจะเชื่อเยอะจาก research นะ
อืม ครับ
คนอาจจะเชื่อเนี่ยเยอะที่สุดเลย
อืม
เพราะรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นคนที่ใช้ของจริงๆนะฮะ
อืม
แต่ว่า
อืม
มันก็จะต้องดูแบบไม่เวอร์จนเกินไปด้วยนะ
ครับอืมจริงๆมัน half half ระหว่างข้อ2ผมเสริมนิดนึงอาจจะเป็นไม่รู้ว่าพี่แฮปคงเคยได้ยินคำว่า
อืม
micro influencer ใช่ไหมครับจริงๆอ่ะมัน
ใช่ micro influencer มีไมโครนาโนอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
เออ <laughs> มันก็เป็นคล้ายๆกับคนที่ใช้เอาสินค้ามาใช้ช่วยรีวิวเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบเป็น
อืม
big name
ใช่
ขนาดนั้นแต่ว่าพอมันเกิดความถี่มากๆเนี่ย
ใช่
ส่งให้คนไปรีวิวเยอะๆคนพอคนเห็นเลื่อนฟีดเจอบ่อยๆผมว่ามันมีผลมากๆ
หรือบางที product ดี
อืม
คนรีวิวให้เองอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ชอบไง คน product ดีคนก็รีวิวให้
ครับ
แล้วมันก็เป็น impact สูงมากอันนี้ impact สูงจริงๆนะ impact สูงมากนะครับ
อืมอืมอืม ครับ แต่สิ่งสำคัญอ่ะผมว่าสิ่งสำคัญของการรีวิว
ข้อ อืม
มันอาจต้องไม่ overclaim กันไปนะ
ใช่ใช่ใช่ต้องไม่ overclaim เกินไปสำคัญมาก
อืมอืม ครับผม
ข้อที่4ก็คือ อันนี้จะบอกว่าใช้อุปทานหมู่ก็ได้เนาะ
เหมือน
<laughs> ฝูงชน
ไอ้เคสที่เรายกตอนแรกเลย
ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> ครับผม
อันเนี้ย เยอะมากคือเอางี้เวลาเราเห็นคนต่อคิวอะนะฮะเราจะสงสัยขึ้นมาทีว่ามันคืออะไรถูกไหม
ครับ <laughs> ไทยมุงไทยมุง
คือเราจะต่อคิวซื้อเปล่าเป็นอีกเรื่องนะแต่ว่าเราจะสงสัยอะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นที่นี่
ครับ ใช่ใช่เป็น เออ
นะฮะ
ผมว่าเคส ร้านอาหารอ่ะเป็น
ร้านอาหารชัดเจนมากร้านอาหารชัดเจนมาก
นะครับ
จนถึงขั้นมีคนบอกว่ามีการจ้างต่อคิวนะในบางประเทศนะครับ
โอ้เหรอครับ
เพราะว่าเขาต้องการให้มันมีคิวเยอะๆแล้วเขารู้มัน impact
ภาพลักษณ์มันดี อืมอืม
ทีนี้มันหลายเรื่องพอมัน มีคิวปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกทันทีว่าเฮ้ย
อืม
อันนี้มันต้องเจ๋งแน่เลยเพราะว่ามันเป็นการพิสูจมาแล้วจากคนอื่นเนี่ยว่าคนอื่นยังมาเข้าคิวเลยเราก็ต้องคิดว่ามันต้องอร่อยแน่เลยร้านนี้นะฮะ
อืม เออๆใช่ๆอือ
ซึ่งด้วยตัวมันเองเนี่ยมันเหมือนการใส่คล้ายๆกับหนังสือเหมือนกันนะเวลาเดินเข้าไปในร้านอะ
ครับ อืม
ร้านหนังสือไม่รู้ซื้ออะไรดีเราก็จะมองไปที่ best seller chart ที่ว่าอยู่ข้างๆใช่ไหมแล้วก็แบบเฮ้ยอันนี้อันดับหนึ่งอะยังไม่มีเลย
อืมๆ
คนอื่นเขาคิดว่า
เออคนอื่นเขาคิดว่าดีก็น่าจะดีแน่ๆเลยเออ
คนอื่นคิดว่าดีก็คงดีละมั้งอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งเหมือนกันนะครับของ
ครับ อืมๆ
จะ เรียกว่าฝูงชนแล้วกันเรียกว่าฝูงชนแล้วกัน
<chuckles> ครับ ครับผม
จะเพราะบางทีมันก็ไม่ได้อุปทานบางทีมันก็ดีจริงๆหลายครั้งมันดีจริงๆนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าการที่มันมีคนต่อคิวเยอะๆเนี่ยมันช่วยเสริม
อืมๆ อืม ครับ
impact นี้มากขึ้น
อืมๆ
หรือ
ครับ
ในกรณีที่เราไปที่ที่ไม่คุ้นเคยอันนี้ยิ่งสำคัญเลยนะฮะนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมี
อืม
feel นี้เยอะกว่าคน local
ครับ
ถ้าเราเดินเดินอยู่ตามถนนอย่างเงี้ย
ครับผม
ถ้าเราเห็นร้านคนเข้าคิวเต็มเลยอะเรามีแนวโน้มนะที่อยากจะไปเข้าคิวด้วย
ตื่นเต้นน่าเดินไปดู
เพราะเราคิดว่าร้านนี้มันต้องอร่อยแน่เลยใช่ไหมเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราเดินมานี่เป็นต่างบ้านต่างเมืองนะครับอันนี้ก็
ครับ อืมๆๆ
มันเป็น basic ของคน
ครับ
ส่วนใหญ่ของมนุษย์เลยก็ว่าได้นะครับ
เออๆใช่ๆ ข้อสุดท้ายนะครับเป็นโอ้โฮแต่
อิทธิพลสูงสุด
อิทธิพลสูงสุด
อิทธิพลสูงสุดจริงๆ
อืมๆ
ที่เขาว่ากันว่าโฆษณาที่ดีที่สุดคือโฆษณาที่ลูกค้าเราไปบอกต่อ กับคนอื่นใช่ไหม
อืม อืมๆซึ่งมันต้องทำได้ดีจริงๆเนาะถึงจะแบบถึงจุดนี้ได้ครับ
ถูกเพราะอันนี้เนี่ยเป็นคนรู้จักกันละนะครับลักษณะนี้จะเป็นเพื่อนหรือเป็นคนรู้จักเพราะฉะนั้น
อืม
เขาจะไม่ได้จ้างไม่ได้รับจ้างมาแล้วคราวนี้ถูกไหมไม่มีการจ่ายเงินเลยทั้งนั้นน่ะ
ครับ ครับ
คือเพื่อนเรามาบอกเราที่เราใช้คำว่าป้ายยานะอันนี้คือลักษณะนี้เลยนะครับก็คือว่า
ครับ <chuckles> ป้ายยาป้ายยา
แบบเพื่อนเราบอกว่าอันนี้ดีอ่ะ
เออ
เราเนี่ยมีมนุษย์เราเนี่ย เราไว้ใจเพื่อนอยู่แล้วโดยพื้นฐานถูกไหมไม่งั้นคงไม่เป็นเพื่อนกันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาคนที่เราไว้ใจที่สุดน่ะมาบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันดีเนี่ย
ใช่ๆ ครับ อืม
แนวโน้มสูงมากครับที่เราจะเชื่อคอยตามแบบเร็วมากอันนี้ง่ายคืนนี้คือ
อืมอืม
คนนึงอาจจะบอกได้ไม่กี่คนแต่ว่าไอ้คนที่โดนบอกไปเนี่ยมีแนวโน้มสูงถ้าดูเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ มีแนว อืม
มีแนวโน้มสูงมากที่จะซื้อของหรือว่าไปทำอะไรตาม
ใช่ๆ peer to peer นี่แบบเป็นแนวโน้มในการโดนป้ายยาแล้วซื้อจบเร็วที่สุดแล้ว
แรงสุดแรงสุด
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าไม่ต้องคิดเยอะครับไม่ต้องคิดเยอะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือในเรื่องนั้นๆกับเพื่อนสูงอยู่แล้วเช่น
<chuckles> ครับ อืม
เราจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ อาจจะเก่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ครับ
คือชอบซื้อ gadget อ่ะ แล้วเวลาคนนี้มาแนะนำอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องดีแน่เลยเพราะว่าไอ้นี่มันเป็นคนที่แบบหาความรู้เรื่องนี้เยอะ
เฮ้ยมัน <chuckles> เอาความรู้เชิงลึกมาโยนใส่เรา
ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้มีสิทธิ์สูงมากที่จะ
อืม อื
ถูกซื้อจริงๆนะครับ
มๆๆอันนี้เห็นด้วยมากครับ
นี่ก็มี5อันนะฮะ
อืม
ซึ่งพวกนี้เนี่ย แบรนด์ส่วนใหญ่พยายามทำทุกอย่างนะฮะ
อืมอืม
พยายามทำทุกอันเพราะว่ามันเป็นการทำการตลาดที่ Impact สูงที่สุดละ
อืมอืมใช่ครับใช่
นะฮะเพราะมันตรงกับอย่างที่พี่บอกในตอนแรกคือมันตรงกับความอยากจะเป็น เนี่ยเป็นสังคมของมนุษย์
อืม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 
นะครับ
ครับผม
นะฮะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
โอเค ครับผมครบถ้วนนะครับสำหรับวันนี้โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่แท็บมากๆนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
MissionToTheMoonPodcast.